สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะทุ่งนาโคกค่ะ ทีนี้ก็มามาหาเห็ดว่ามาหาเห็ดมาหาหน่อไม้ ทีนี้ไปบ่ได้วันนี้ฝนตก ฝนกำลังมา ฝนตกห่ำ ฟ้าขาวมาเลย ฟ้าขาวมาเลย ฝนตกห่ำ มาแล้ว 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 ฝนมาแล้ว ขาวมาเลยฟ้าเลย สิฮอดอยู่บ่ มื้อนั้นก็ฮอดอันตกแต่อยู่บนอากาศเด้ บ่ฮอดบ้านดอนทอยเด้ อันนี้ดิ ลมมาเหรอ สงสัยอันนี้ก็ดี สงสัยบ่ฮอดดอก ลมพัดไปแล้ว เสียงอาอามาพุ่นเลย เสียงฝนดังอาอาหากบ่ฮอดเด้หั่นดิ โอ้โห ลัดป้าฝนฝนกันดิ ปานมื้อนั้นน่ะโลด มื้อนั้นก็ได้ยินเสียงฝนอยู่มันหากบ่มาฮอด อันนี้คือกันหั่นดิ เสียงฝนอันนองขนาดพู้นหากบ่มา ไปแล้วเด้ลมพัดไปแล้ว บ่ได้ดอก ลมฝน ลมพัดไปแล้ว เมื่อกี้นี้เสียงดังอาอาบ่ได้มา โอ้ย มันอยู่ภาคอากาศ มันก็เลยบ่มา มันคาอากาศ มันบ่มาดอนทอยเลย มันอยู่ภาคอากาศนี่ล่ะ ไม่มาถึงเลย แต่ก็ดีอากาศบ่ฮ้อนปานใด อากาศเย็นและลมพัดมา มาแล้วบ่ โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ้าวตกแรงด้วยนะอ้าวแรงเลย นาใดก็ไม่ได้ไปหาเห็ดหาหน่อไม้แล้วล่ะ ตกมาเลยฝน น้ำจะได้มีเยอะๆในทุ่งนา ทุ่งป่านาดอน ให้เดี๋ยว อ่า แต่สิถืกใจควายนะ ควายตากฝน ถืกใจจอดแหละ เมื่อกี้ยังแห้งฮ้อนเดี๋ยวมันนอน หานอนแมวขี้ตม อืม ฝนพระ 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 มาแล้ว มาแล้ว ตกแรงๆเลย แรงๆ อืม อืม ฝนพระอะไรดิ โอ้ย ฝนพระถึงละ เปียกเลยบาด โอ้โอ้ย เปียก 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 ฝนพระเปียกแล้ว โอ้ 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 ฝนย้อยลงมา เปียกเลย อืม บ่แห้ง พอแต่ละลายนี่ล่ะ มันเดี๋ยว เดี๋ยวไปละฮะ บ่มีฝนละฮะ ตกปะปลาย นี่เด้ ตกพอปะปลายนี่แหละ อืม อืม ควายจะถือใจนะผู้ใดควาย โอ้ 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 ฝนพระ สิแห้งก็แห้งเด้อ พอทำนี้ล่ะ ลายลายดินลาย ดินลายลาย โอ้ย ฝนพระ มันตกแดดบาดนี้ มันตกแดดละ ฝนตกแดด ทางนี้ผัดแดดแดด ทางนี้แดดขนาด ทางนี้มืดแน่เลยฝนกำลังไป เดี๋ยวมืดแน่ ทางนี้ละแดดจางปางอ่ะ โอ้ย ตกก็ตกอีหลีทอน นี่นะ แฟนจางปางอยู่ทางนี้ ฝนตกแดด <laughs> เมื่อบ่ได้แล้วฝนตกห้ำ ฝนเศร้าเลยยังสิเมื่อ ว่า ฝนตกแดด เดี๋ยวเศร้าแล้วฮะดิ ประมาณนี้ ฝนจะตกประมาณนี้ เออ อีกด้านหนึ่งก็ตกอีกด้านหนึ่งก็แดด มันจะมีสองภาค เหมือนเหรียญบาทเนี่ย เหรียญบาทก็มีสองภาค โป้ก้อยก้อยโป้ โบก้อยก้อยโป้ เหมือนกันนะทางหนึ่งตกทางหนึ่งแดด โอ้ยไปแล้วดิฮะ ว่าฝนตกตามก้อนเมฆเนาะมันบ่ตกปานใด ตามก้อนเมฆ ฝนตกตามก้อนเมฆ ประมาณนี้ล่ะ ฝนก็ดี อืม พอดีกระเทิน ตกพอดีกระเทิน แต่ฟ้าสวยๆ ท้องฟ้าสวยมากเลย ด้านนี้นะ เซาแล้วฝน หยุดแล้ว หยุดตกแล้ว บัว โอ้โห โอ้โห เสียงฟ้า ฝนไปแล้ว ย้อนมามาไกลเนาะ พอดี ไปแล้วโห แจ้งจ่างป่างทางนั้น ทางนี้ไปแล้วฝน ฝนกำลังไป ฝนกำลังไป อยู่โซนนี้ แต่โซนนี้นะแจ้ง สว่าง เดี๋ยวมีสองด้าน ด้านมืดกับด้านสว่าง อันนี้ด้านมืด อันนี้ด้านสว่าง ไปแล้ว สว่างมาแล้ว ฝน ฝนมันไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากโควิดจ้า โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะคะ พ้นภยันตรายทั้งปวงนะคะ โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ไปนานๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีหลายๆเด้อจ้า ปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย สุขสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า